สวัสดีชาว Delta Force ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหา scope ที่จับความร้อนนะครับผม นี่ชื่อ เอ ดี วี Thermal Fusion Holographic Sight นะครับ ก็เข้ามาที่ Armory นะครับผม แล้วก็เลือกที่อุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับผม การที่จะปลดล็อกได้เราต้องทำสามภารกิจดังนี้ครับผม ในส่วนตัวภารกิจแรกนะครับ ก็จะให้เล่นโหมด King of the Hill นะครับ เข้ามาที่เลือกโหมดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ King of the Hill ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนภารกิจที่สองนะครับผม เขาก็จะให้เรายิง หมื่น แต้มนะครับผม เล่นปกติเนี่ยแหละครับผม หมื่น แต้ม แล้วก็อันที่สามนะครับ ก็กำจัดศัตรูในระยะ ยี่สิบ เมตรจำนวน ยี่สิบ ครั้ง แค่นี้เราก็จะได้ scope จับความร้อนไว้ยิงเท่ๆในสนามรบแล้ว ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ